หนูอยากมีธุรกิจเป็นของตัวเองค่ะแบบว่าอะไรสักอย่างที่แบบเราทำขึ้นมาเองแบบว่ารู้สึกว่าทำให้เราภูมิใจ
ที่จริงอยากเป็นเชฟค่ะ เพราะว่ารู้สึกว่าเป็นอาชีพที่แบบว่ามันอยู่กับของกินแล้วทุกทุกวันนี้ทุกวันนี้ทุกคนก็ต้องกินอยู่แล้วค่ะ มันเลยเป็นอาชีพที่ค่อนข้างมั่นคงด้วย แล้วก็ยิ่งเหมือนถ้าเกิดยิ่งเก่งอะค่ะ มันก็จะได้เหมือนผลตอบแทนมากขึ้นตามระดับความเก่งของเรา ชื่อเป้ยนะคะ อายุสิบเจ็ดค่ะ
ชื่อแพทอายุสิบหกค่ะ
ค่ะ เราสองคนเรียนอยู่คลาส จี อี ดี นะคะ เป็นแบบกลุ่มค่ะ
หนูอยากเข้า บี บี เอ ธรรมศาสตร์ค่ะ เพราะว่าอยากออกมาต่อธุรกิจที่บ้าน
ของหนูอยากเข้าเป็นวิทยาลัยดุสิตธานีค่ะ เป็นคณะ Business Administration in Professional Culinary ค่ะ เป็นเกี่ยวกับทำอาหารนะคะ
มีพี่ที่โรงเรียนแนะนำมาค่ะว่าที่นี่ดีเพราะว่าเขาก็สอบผ่านแล้วค่ะ แล้วก็เขาก็จบแล้วเหมือนกัน
เราเจอ benefit อะค่ะ แล้วก็เหมือนอ่านรีวิวของโรงเรียนนี้มาเยอะ แล้วก็เหมือนเจอว่าแบบเออที่นี่เขาสอนดีก็เลยเลือกเรียนเรียน จี อี ดี เพราะว่าออกมาเรียน Certificate in Business ที่สิงคโปร์อะค่ะ ก็เลยต้องหยุดเรียนที่โรงเรียนที่ไทย แล้วก็มาสอบ จี อี ดี เพื่อเอาใบจบแทนค่ะ
ส่วนของแพทคือไม่ได้ตั้งใจจะเข้าภาคไทยอยู่แล้ว ก็เลยออกมาเรียนให้จบเร็วขึ้นค่ะ ก็ตอนแรกไม่คิดว่าตัวเองจะมีเพื่อนเหมือนกันค่ะ เพราะว่าแพทเป็นคนที่แบบอายุต่ำที่สุดในกลุ่มเลยอะไรอย่างนี้ แต่ว่าทุกคนคือเป็นพี่หมดแล้ว แต่ว่าเขาก็แบบว่ายังเล่นกับเราสนุกกับเราได้ค่ะ
หนูเป็นคนที่ไม่ค่อยไม่ได้เข้ากับคนง่ายมากอะค่ะ ก็เลยเหมือนพอมาเจอเพื่อนกลุ่มนี้ก็รู้สึกว่าแบบเออทุกคนเป็นเพื่อนกันได้ง่ายมากก็เลยมีอะไรก็คือคุยกันตลอดเงี้ยค่ะ
ก็สนุกดีค่ะ แบบว่าเขาพูดอะไรที่แบบว่าเราชอบเราตลกอะไรอย่างนี้เราสนุกไปกับเขาใช่
อืมก็เป็นฟิลสอนง่ายอะค่ะ เพราะว่าเหมือนเขาเลือกใช้คำพูดที่ว่าทำให้เด็กเข้าใจด้วย ไม่ใช่แบบเอามาจากในหนังสือเป๊ะๆเลยอย่างเงี้ยค่ะ
ชีวิตตัวเองในอนาคตแบบว่าดูเป็นแบบวางแผนวางแผนอะไรอย่างนี้ว่าในต่อไปเราต้องทำอะไรอะไรอย่างนี้
ห้องสอบค่ะ <laughs> เพราะว่ารู้สึกว่ามันน่าจะทำอะไรได้หลายอย่างเกี่ยวกับห้องสอบอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเกิดใครที่สนใจจะเรียนคอร์ส จี อี ดี อยู่ตอนนี้นะคะ The Planner ก็เป็นอีกทางเลือกที่ดีเลยค่ะ เพราะว่านอกจากจะเป็นสถาบันที่ดีแล้วมีครูสอนที่ดีแล้วก็เพื่อนในห้องก็ยังดีด้วยค่ะ
ก็มาเรียนกันเยอะๆค่ะ
กด subscribe The Planner Education ไว้เลย ไม่พลาดข่าวสารมหาวิทยาลัยและความรู้ดีๆ แน่นอน